เรียกได้ว่าต้นไม้ด่างยังเป็นที่ต้องการของนักสะสมอย่างต่อเนื่อง ด้วยสีสันที่แปลกตา ลวดลายของใบอันสวยงาม อย่างกล้วยด่าง ตอนนี้กลายเป็นต้นไม้อีกชนิดหนึ่งที่มาแรงไม่แพ้กัน แถมราคาในตลาดตอนนี้ บางต้นทั้งสายพันธุ์ดั้งเดิมและสายพันธุ์ใบด่าง ราคาก็แตะที่หลักหมื่นถึงหลักล้านกันเลยทีเดียว หลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมกล้วยด่างมีราคาแพง แล้วแตกต่างจากกล้วยทั่วไปอย่างไร กล้วยอะไรราคาหลัก10ล้าน กลายเป็นไม้ประดับยอดนิยมในกลุ่มต้นไม้ฟอกอากาศ ชักเริ่มสงสัยกันแล้วใช่ไหมคะ ถ้าอยากจะปลูกกล้วยด่างบ้าง ควรเลือกสายพันธุ์ไหนดี ที่สามารถนำมาขายได้ราคา หากพร้อมแล้วตามไปดูกันเลยค่ะ กล้วยแดงอินโด กระแสต้นไม้ใบด่างที่นับวันมีคนหันมาสนใจเพิ่มมากขึ้น โดยมีหลายราคาสูงไปถึงหลักล้าน ล่าสุดมีชายคนหนึ่งควักเงิน 10 ล้านบาท ซื้อกล้วยด่างแดงอินโด ซึ่งความพิเศษก็คือมี 3 ลายในต้นเดียวกัน ส่วนโลกออนไลน์กำลังให้ความสนใจ หลังผู้ใช้ Facebook ชื่อ You Avenger ได้โพสต์รูปภาพลงกลุ่ม Facebook กล้วยแดงอินโดกล้วยด่าง พร้อมระบุข้อความว่าส่งมอบแม่นางพญาตุ๊กแก 10 ล้านบาท กล้วยแดงอินโดเป็นพันธุ์นำเข้าจากอินโดนีเซีย ส่วนที่เรียกกันว่าแดงอินโด คือเรียกกันตามแหล่งที่พบเช่นกัน ชื่อทางสากลเรียกมูซาสยามรูบี้ ส่วนแดงอินโดด่างจัดอยู่ในวงมูเซซี่ ไม้ล้มลุกอายุหลายปี สูงประมาณ 3 เมตร ลักษณะทั่วไปเหมือนกล้วยไทย ไม่ว่าจะเป็นส่วนของฟอร์มต้น ทรงใบ การเจริญเติบโต แต่สำหรับต้นที่มีความพิเศษนั้น กลับเป็นต้นที่มีลายด่างบนใบ ซึ่งเกิดจากความผิดปกติของพันธุกรรม สำหรับการปลูกกล้วยแดงอินโดด่างนั้น แม้กล้วยจะสามารถขึ้นได้ดีในบ้านเราอยู่แล้ว แต่เราต้องใส่ใจในการเลือกดินที่จะปลูก ดินที่ปลูกควรเป็นดินร่วน ผสมกับเศษใบไม้ ดินดำ ดินภูเขาไฟ แสงแดดรำไร ชอบน้ำปานกลาง ประเทศไทยยังสามารถต่อยอดกล้วยพันธุ์นี้ ให้มีลายด่างได้ถึง 6 แบบ 6 ชื่อเลย และถ้าจะให้ดีควรมีโรงเรือน เพื่อควบคุมน้ำและอุณหภูมิ ส่วนศัตรูของกล้วยแดงอินโดด่างนั้นคือตั๊กแตน ด้วง กล้วยด่างฟลอริดา ต้องบอกเลยว่ากล้วยด่างที่กำลังเป็นที่นิยมเพราะสามารถเลี้ยงได้ในบ้าน คอนโด เมื่อเป็นไม้กระแส ราคาซื้อขายของกล้วยด่างนั้น ไม่ได้อยู่ที่ความพึงพอใจของผู้ซื้อผู้ขายเพียงอย่างเดียว ผู้ซื้อที่ต้องการไปปลูกเพื่อต่อยอดนั้น จะดูที่ความสมบูรณ์ของหน่อและต้น และลวดลายประกอบกัน ถึงแม้วิธีขยายพันธุ์ของกล้วยนั้นง่ายดายด้วยการชำหน่อ แต่การขยายพันธุ์กล้วยด่างที่นิยมในช่วงหลายปีนี้ คือการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อ เพื่อให้พอเพียงกับความต้องการของตลาด สายพันธุ์นี้มีการค้นพบครั้งแรกที่ฮาวาย กล้วยฟลอริดา ความสูงประมาณ 3-6 เมตร ไม่มีเนื้อไม้ ส่วนที่อยู่เหนือดินเป็นลำต้นเทียม เกิดจากกาบใบซ้อนกันจนแน่น ใบเดี่ยวรูปซ้อน ปลายใบแหลมยาวมีติ่ง โคนใบมนขอบเรียบ ใบสีเขียวมีด่างสีขาว หรือสีเหลืองตามแนวเส้นใบ ช่อดอกตั้ง แกนดอกสีเขียว จะออกดอกมากในช่วงที่มีอากาศเย็น มีผลโค้งงอ เปลือกด่างขาวเขียวหรือชมพู รสชาติอมเปรี้ยว นิยมขยายพันธุ์ด้วยการแยกกอ และเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อ ปลูกได้ในดินทุกชนิด แต่เจริญเติบโตได้ดีในดินที่มีการระบายน้ำได้ดี ชอบน้ำมาก และชอบแสงแดดรำไร หากพูดถึงเรื่องราคาแล้วก็เริ่มที่ประมาณ 20,000 บาทขึ้นไป กล้วยเทพพนมด่าง Praying Hands Bananas หรือกล้วยเทพพนมด่าง จัดอยู่ในวงมูเซซี มีถิ่นกำเนิดในประเทศฟิลิปปินส์ ลำต้นสูงประมาณ 3-5 เมตร ไม่มีเนื้อไม้ ส่วนที่อยู่เหนือดินเป็นลำต้นเทียม เกิดจากกาบใบซ้อนทับกัน กาบใบด้านนอกเป็นสีเขียว โคนกาบและกาบด้านในเป็นสีชมพู ใบสีเขียวมีลายด่างสีขาว หรือสีเหลืองขึ้นตามเส้นใบ ทางใบยาว 3.5 เมตร แผ่นใบกว้าง ปีสีม่วงอมเทา ด้านล่างสีแดงเข้ม ออกผลติดกันลักษณะคล้ายการพนมมือ 1 หวีมีประมาณ 16-17 ผล แต่ละผลมีเหลี่ยมชัดเจน สีเขียวจะเปลี่ยนเป็นสีเหลืองเมื่อสุก รสชาติหวาน ไม่มีเมล็ด นิยมขยายพันธุ์ด้วยการแยกหน่อ ปลูกง่าย เติบโตได้ดีในดินร่วนซุย ระบายน้ำได้ดี หากนักลงทุนคนไหนสนใจราคาจะเริ่มตั้งแต่ 40,000 บาทขึ้นไป เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกสำหรับผู้ที่รัก และชื่นชอบเรื่องของกล้วยกล้วย กล้วยตานีด่าง สำหรับกล้วยตานีด่างนั้น ทางชื่อวิทยาศาสตร์คือ มูซา บอริเซียนาโครา วาริเกเตด มีถิ่นกำเนิดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยลำต้นสูงประมาณ 4 เมตร จะมีเส้นผ่าศูนย์กลางลำต้นมากกว่า 15 เซนติเมตร สีของกาบลำต้นเทียม ด้านนอกสีเขียวเข้ม มีเส้นริ้วด่างขาว มีปื้นดำที่คอใบเล็กน้อย ลักษณะของใบประดับกว้าง ปลายใบประดับมน ไม่ม้วนงอ การเรียงของใบประดับเหลื่อมซ้อนกันชัดเจน ขนาดผลเล็กสั้นป้อม มีเหลี่ยมชัดเจน ปลายผลมีจุก จำนวนหวีต่อเครือประมาณ 7-8 หวี หวีหนึ่งมีประมาณ 8-10 ผล สามารถปลูกได้บริเวณกลางแจ้ง และแดดรำไร เจริญเติบโตได้ดีในดินเหนียวปนทราย ชอบความชื้นปานกลาง หากพูดถึงราคาแล้ว กล้วยตานีด่างจะเริ่มต้นกันที่ 10,000 บาทขึ้นไป ทั้งนี้จะขึ้นอยู่ที่ลวดลาย หากลวดลายสวยงามยิ่งได้ราคาอย่างมาก กล้วยน้ำว้าด่าง กล้วยน้ำว้าด่างเป็นสายพันธุ์กล้วยที่มีถิ่นกำเนิดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และมีการกระจายพันธุ์ไปยังเอเชีย ยุโรป และอเมริกา ลักษณะเด่นคือ ลำต้นค่อนข้างสั้น มีเง่าใต้ดิน ลำต้นเทียมมีกาบใบหุ้มแน่นหนา แตกใบเดี่ยวขนาดใหญ่ ใบสีเขียวด่างขาว รูปขอบขนาน ปลายใบมน ขอบใบเรียบ ก้านใบยาว ช่อดอกห้อยลง มีใบประดับหุ้มขนาดใหญ่ นิยมขยายพันธุ์ด้วยการแยกหน่อ มาดูเรื่องขนาดของต้นกันบ้าง กับลำต้นด้านนอกมีสีเขียวอ่อน ก้านใบมีร่องค่อนข้างแคบ ใบประดับค่อนข้างป้อม ม้วนงอขึ้น ปลายมน เครือหนึ่งมี 5-7 หวี หวีหนึ่งมี 10-16 ผล โดยราคาของกล้วยน้ำว้าด่างจะขึ้นอยู่กับขนาดของต้น ความด่างของแต่ละใบจะเริ่มต้นตั้งแต่ 20,000 ถึง 30,000 บาทขึ้นไป ขอบคุณที่ติดตามเรามาจนจบ ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ Subscribe และแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปนี้ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเรา